นี่นะ เสร็จแล้วก็ตักแบ่งอย่างนี้นะ เราจะกินจานใครจานมันเพื่อป้องกันโควิด จะทำเห็ดผัดซอสต๊อกบกกีนะคะ อันนี้ซอสเรามาเป็นแบบนี้ กับ วุ้นเส้น วุ้นเส้น วุ้นเส้นเกาหลี กับซอสต๊อกบกกีแล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีปลา
ไปได้ มึงจะได้ไปอาบเลยเจ๊
นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูการทำนะ แต่ว่าตอนนี้ ให้แนนไปหั่นเห็ดให้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยนะ
หลานแล้วไปอะไรเนี่ย
อันดับแรกเราใส่ซอสต๊อกก่อนนะ
จูกิน
เห็ดครึ่ง
อ้าว
เอาจูลงมาป่ะน่ะ
หนึ่ง
จูกินเรื่องวัตถุป่ะน่ะเนี่ยมันนั่งกินโต๊ะนี่
นี่เลยว่าใส่ลูกชิ้นได้ป่ะเนี่ย
เราใส่นี่ครึ่งหนึ่งนะ
มึงอะ ร่อนอยู่บนหัวกูนี่เนี่ย
ใส่ลูกชิ้นได้เปล่า
แล้วใส่ลูกชิ้นทอด
ทุกคนมันก็จะเสียงดังหน่อยนะ
ก็ไหนลูกชิ้นทอดอีหนูอ่ะ
ยังไม่ได้ทอด
ไม่มี
ยังไง
เอาไปให้ไอ้จ๋า
บอกแล้วให้จอดตั้งแต่ทีแรกจบวายไม่จำ เท่าไร
300
ร้อยพ่อ
มาอีก300จะได้ยอด
ใส่เห็ดมาเลย ใส่มาให้หมดเลย
ใส่มาให้หมดจ้ะ
ใส่ให้หมดตะกร้าเลย
เรียกอะไร
เดี๋ยวลองกินแล้วกัน
อร่อยนะ
กินได้กินอะไรไง เขาเรียกอะไร
เห็ดจะกิน
เห็ดผัดซอสต๊อกบกกี
อันนี้
ต้องกินน้ำด้วย
ยังไม่กินอ่ะ
ก็มึงจะกินว่ามึงใส่จิ้มอะไรน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
ถูกแล้วนะของหลานส่งมานี่นู่นส่งให้เมื่อกี้วันนี้เมื่อกี้วิ่งงานแล้ว
อันนี้แกะไปเนี่ย แกะใส่
ไประเบิดไกลๆ ขอใส่ด้วย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมึงทำงาน
พอแล้วพอแล้ว
หลังคนเนี่ย
พอก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยใส่
ดีแล้วที่มาทำงานบนหลังคน
ต่อไปใส่วุ้นเส้น
นี่กินมาลูก
อันนี้วุ้นเส้นนะ นี่เป็นวุ้นเส้นเกาหลีนะทุกคน
ไม่หมดเลย
ปลาสองหลุมอ่ะปลาก็ถึง
เดี๋ยว โอเคพอใส่แค่นี้ก่อนนะทุกคน
เส้นแก้ว
ร้องเส้นแก้ว
เสร็จแล้วไอ้เนี่ย เมี่ยงปลา
แล้วใส่ไป
เสร็จแล้วเราก็จะ ตุ๋นนะทุกคนให้มัน เดือดเดือด
เดือด
ไหนอะโทรศัพท์
เดือดเดือดยัง
อบก่อนนะ
บอกเลย
กี่นาที
เดี๋ยวรอเส้นสุกแล้วก็ชิม
ครึ่งกระป๋องอ่ะ
เปิดฝา
เปิด
นี่ก็หยิบมาเลย
แม่ส่งเม่งทำ
ฮะ
จะไอ้นี่ป่ะ แม่ทำอ่ะจะไอ้นี่ป่ะ
คือร้านบ้านจ๋า
น่ากินอ่ะ
มาตังมา
เผ็ดป่ะ
เอาตังมา ถ้ากินก็ตังมาขายเนี่ย ขายเดี๋ยวซื้อโฟมมาเนี่ยทำขายถ้วยละ50ตังมา
ซื้อกินเท่าไหร่39 49 69
หนูอย่าคุยเรื่องตังค์จะกินเลย
ไปยกตู้เย็นไป เดี๋ยวก็ให้เราขึ้นไปช่วยยกตู้เย็นมา
บ้านี่จะให้กูไปยกตู้เย็นควายไม่ได้ดูสารรูปกูเลย
น้ำอีกหน่อยยังเข้าบ้าน มั่นใจ
มันเป็นซอสสำเร็จรูป
เส้นพอไงถามใจดู
ก็เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ไง
เดี๋ยวมีปากหน้า
อบอีกนิดนึง ทุกคนนี่เสร็จแล้วนะ
เอาเส้นเนี่ย
ก็เดี๋ยวเรามาตักให้ทุกคนชิมกันเนาะ ง่ายๆนะแค่เรามีซอสสำเร็จรูปเราก็ทำ เห็ดผัดซอสต๊อกบกกีได้แล้ว
เนี่ย
ควันขึ้นเลยทุกคน
จิ้มหก
ป่าจ่าเรียกมา
วันนั้น
โอ้ยเนาะ
เหรอ
โอเคทุกคนเสร็จแล้วก็ตักแบ่งอย่างนี้นะเราจะกินจานใครจานมันเพื่อป้องกันโควิด โอเคนี่ทุกคน
โอ้ไม่เกี่ยวเลยนะ
เป็นไฟผม พี่น้องทอดไงว่าเป็นไฟผม
ที่นี่
ฮะ
เพื่อน
อร่อยมากๆทุกคน
เมียเกาหลี
นี่มินขายของแล้วเวลาเขาซื้อแล้วจะเอาที่ไหนเขาอ่ะ
ก็เขาก็เสียค่าขนส่งดิแล้วเราก็ ส่งไปให้เขา
แล้วเอาของที่ไหนส่ง
นี่เฟรนช์ฟราย
pre-order นะ
อยู่บ้าน
ให้อุ้ย
วานอาดูเดินขึ้นรถเลยเยอะเลยเมื่อกี้
ได้แล้วเดินเข้าห้องน้ำได้หมดแล้ว
เนี่ยบอกให้มานั่งกับโต๊ะเนี่ย
นะแล้วข่าวเนาะ
พากันไปสองคนม่วนเลยตัวมากเลยจู ห้าขา
อันนี้หม้อใหม่นะกำลังทำใหม่
เฮ้ยเหรอไม่เลี้ยงบ้านเลย
นี่แม่ไปเก็บตัวนี้เลยลูกไปใส่บ้าน
กล้องอยู่นี่
นี่แม่ไปลูก นี่แม่ไปนั่งไม่ได้เก็บเอาเก็บเอา
นี่
ใส่มัน
สองอันพอ
กินอะไรอ่ะ
หม้อสองค่ะ
น้องถาม
ทุกคนอันนี้เป็น
กินมี
ตำไก่ยอนะคะส้มตำไก่ยอ
ดูแล้วเฮ็ดหมดแล้วไงแม่เมื่อกี้
เห็ดอยู่
นี่อันนี้
ทำไม
เมื่อกี้น่ะไม่กินไงเฮ็ด
เดี๋ยวคอ
กำลังทำเตาสอง
นี่
หืม
ยอในส้มตำ
กินแล้วเนี่ยต้มตำไม่กินไม่เป็นไร
ลองกินมะละกอ
ไหนนี่มีเนี่ย
ยีเนี่ยเมียงปลาเสร็จแล้วมาดิ
ไปไหนลูก
ตรงนู้นเป็น
ดูจะไปไหนดิ
ลูกชิ้นย่างนะทุกคน
มาพวกมึงออกไปนะ
ตรงเนี้ย นี่แม่ส้มตำ
เอาลองแกะ
นู่นอนุตราบ้านนู้น ลีลานู่น
ทุกคนคะอันนี้เป็นลูกชิ้นย่างนะคะ
บอกให้ไปซื้อน้ำแข็งมา
นี่เป็นฮอทดอกอันนี้เป็นไส้กรอกนมฮอทดอกนม
บอกนอน
หยิบน้ำจิ้มหน่อย
เอาน้ำแข็งซื้อน้ำแข็งร้านว่ามา
ในกระเป๋านะ
อืม
เปล่า ร้านนั้นที่ออกไป ดีเดีย ส่งไป
อืม
ดีหยิบมาทีละขวดก็เดินหลายรอบ
พอแล้ว
พอแล้ว
กินน้ำนี่เปลืองน้ำ เอาโค้กมาขวดนึงเอาตัวน้ำแข็งเปล่า
เอาไปเอาไป
นี่
อ้าวไม่หาย
ว่า
เอา
เปล่า
ลูกชิ้นด้วยนะคะคน
อิ่มแล้ว
โอเค
ว้ายมีนาไม่มานั่งสาร ของกินเยอะ
ไม่ตักน้ำราดไป
เยอะเลยวันนี้
เออไม่มีช้อนตัก
ส่งให้บัง
หลานชอบไม่ดีไปอยู่เกาหลีด้วย
หมูป่าต้องมีแบบหมูอ่ะ
ป๋าบอกป๋าไม่กิน
หมอนั่งสาร
ดูโคตร
วาย อ้าวให้คอดิ
ไม่เอาเส้น
ไม่เอาเส้น
โอ้คนไม่มีเส้นดีกว่า
โอ้เห็ด
นี่ลูก
นี่ของนิมิน ไม่เอาเห็ด
แมวเส้น
อ๋อไม่เอาเส้น
อุ้ยมือปากนี่นะปากนี้โอ้โหมือก็เลอะ
ตะเกียบอยู่
ตะเกียบอยู่ที่
ตรงเก้าอี้สีฟ้า
เอามาเดี๋ยวใส่ให้น้อง
เดี๋ยวให้น้องแย่งเรา
ให้เจ้าคอก่อน
นั่นนั่นเรื่องของ
นิมินให้เจ้าคอ ได้เลยเนี่ยตักให้
เอานี่
ให้อารอนอันหนึ่ง
มาสั่งกินไปกับเส้นเนี่ยนะ
น้ำกระบอกผมนี่ก็มามันน่ามา หาหมอ
ว่าผมจะมานะ
นึกว่าว่ากูหันมองหน้า
ไม่น้อง รอบนี้เผ็ดหรือเปล่า
นี่มันบอกว่ามาหาหมอ
มาหาหมอ
น้ำเนี่ยเดินไป
กินดิ เอาหนูน้องไม่มีตะเกียบ
นี่ตะเกียบอันนี้ดิ
หนูอะไรเนี่ย
ทำไม
อบตเนี่ย
กล้องไอโฟนสู้ไม่ได้
หนู
อร่อย
42,000
ดูเด็กจิ๋วดิ อันนี้จิ๋วสองนู้นจิ๋วหนึ่ง
ตัวใหม่ออกเยอะ
ใหม่ดีกว่าใหม่
แม่งวันที่แล้วป๋าเกือบได้เลยหนูไอโฟนเนี่ย ซื้อ
หวย
กลับกันเลยได้
10 บาทมันซื้อได้เลยตัวนึง40,000
บ้า
มันนี่แล้วนะ
มันร้อนไง
มันลงในหวย
เออใครเอาไปลงวะ
ร้อนน้ำเผ็ดเลยไง
เนี่ยมันน่ากระทืบ
กูเปิดไปลงง่วนเลยอ่ะ
เป็นไฟล์
กูว่าเดี๋ยวอั้นอีก
มันถูกมา3 งวดแล้วนะเว้ย
เออกูว่าเดี๋ยวอั้นอีก
ถึงว่านั่งนิ่งเผ็ดอ่ะ
ร้อนนี้เผ็ดไง
วันนี้98นะเว้ย เลขท้าย2 ตัว
98กับ85
กินปะ
เดี๋ยวได้แปลงให้แปดห้า
กินปะกินกับมิน
ไอ้บ้า ตอนน้ำแข็งก็ถุงนึงของตัวนึง
เอาปะ
ได้ปะไหนดูดิ
ร้อน ใช้ตะเกียบเป็นปะ
โอ้ยบอลลงเสือกบานเลย
ขอตัวเนื้อน้ำแข็งถุงนึง
30
โอ้นึกว่าพาที
หวานชื่นใจ
นี่ก็ติ๊กน้ำแข็งเอาดิ
หนูมันหวานจังเลย
ไม่รู้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
หวานเจี๊ยบเลย
ซอสหวานซอส
ไอ้
ใส่น้ำตาลความมั้ง
เช้าเราไปเกาหลี
ไอ้เอาถุงนึงเลย
ว่า
ดูเข้าไปในร้านไปเออเลยมึงเออ ปลาดุก
เออน้ำขึ้นหน้าบ้านแล้วตั้งยอดีกว่า
ในเมนอร่อยไหม
ไม่ต้องเดินไปชายคลองแล้ว
ไปชายคลองนะ
กิน
ตั้งยอแม่หน้าบ้าน
ว่าอร่อยไหม
ไหนแม่ป้อนมา
น้ำจิ้มอะไร
แม่หนีแม่ก่อน
เดินเล่นของมันยากเลยลุงนะ
สองอย่างถั่วกับ
นะ
เดินเล่นของมันยากอ่ะ
อันนี้ลูก
เป็นไฟกับซอสนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ
ไปทำไม
เออก็กิน
ลอตเตอรี่เหรอ
คนเงินเล่น
บังแล้วไงยังไม่บังเลย
เพิ่งจะ2:30
ไปไงบางที
น้ำไม่ถ่วงก่อน
ไปสักสามโมง
ว่าดึงออกดิ
น้ำไม่ถ่วง
ใจเป็นไง
บ้านมายากเลย
เอาอันเดียวใช้ได้
แนะนำแน่ไหม
เมื่อวานมันบอกว่า
แหน
ใช้อันเดียวได้
แหน
ตรงสะพาน
ตะเกียบอันเดียว
เนี่ย
ข้ามตรงคลองเก้าอ่ะที่ข้ามไปลำหินเนี่ย
ระวังนะร้อน
จากคูขวาข้ามไปคูซ้ายสะพานตรงนั้น
ก็จิ้มเนี้ย
อุ้ย
อุ้ย
นะ อ้าวเย้หน่อยก็สิ
จิ้มไม่ได้
ไปไหน
ใครเป็นคนท
ลงทองอ่ะ
นู่นเลยสะพานตรงนู้นเลยอ่ะ
ลงทองอ่ะนะ
ที่เขา
อ๋อแยกก่อนนะ
ตรงแยกเลย
ไม่ใช่เหมือน
เขาบอกอะไร
ยาวละล้างประกาศหอมมาหน่อยที่หมดเลย
เขาเดิน
ตำไก่ยอ
ำอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยิงกัน ตั้งแต่สะพานลงมา
เอ้ย
นู่นแก้วแก้วอยู่หลังร้อนน่ะ
ได้แล้ว 40-50ตัว
โอ้ยวานเลยนะ
ได้ล้างประกาศขาวไว้หมดเลย
ปลาน้ำมันเน่ามันไล่ลงมาไล่มาแต่ตรงนั้นน่ะ
เอา
จิ้มดินี่ทำให้ดู
อะไรอีกว่า มีใครเติมป่ะ
ใส่โค้กหน่อย
มาทำไม
ให้คอ
จิ้มดูดิ
ให้ตะคอ
มีใครเติมป่ะ
ใครเอาอีกเปล่าใครจะกินเกาหลีอีก
แม่กินกับขนมดิ
เดี๋ยว
กินกับขนม หายเผ็ดเลย
โหแล้วกิน มันไม่มาตีกันแหละกันหนู
เอาไป กินกับขนม
เกาหลีจะส้มตำเนี่ย
ตำรวจมาคนตกปลาซวยคนที่ไหนลงนะ
ว่า
ต้องนั่งอยู่ที่คนนึงปลามันเดินไปเรื่อย เดี๋ยวเอาน้ำกับของให้เขาไปให้บ้านนี้หน่อยเดินลุยน้ำมาให้บ้านเป็นกีฬา ตำรวจยืนดูนะเดินลุยลง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ดูปาก
ใจนั่นมา
เออนั่งอยู่ดี
โอ้โหน่ะ
เอาโค้กค่ะ
นั่งอยู่เฉย
ไปเลยค่ะคนละแก้ว
โยกอะ เอา
ต่ออยู่ทุกวัน
เอาน้ำโค้กไหมคะ
นี่อะไรลูก
อร่อย
เอามันก็แค่นี้มัน
เผ็ด
เดือดแล้ว
นี่น้ำจิ้มถั่ว
นี่นะ
เอาน้ำโค้กป่ะ
แล้วผมไม่รู้ว่าเส้นทางเป็นยังไงหรอกผมไม่ได้คนแถวนี้หรอก
น่าช้อน
ทำเป็น2คลิปดีกว่ามั้ง
ตำรวจยืนอยู่มวย
คลิปมันจะยาวไปไหมทุกคน ทุกคนว่าเราทำคลิปเดียวหรือทำ2คลิปเลย แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์ว่ายาวๆที่ชื่อสิริวัฒน์อะ
คิดว่าโดนจับไปแล้วนะ โดนจับ
สิริวัฒน์สอนใจอะ
เผ็ดอ่ะ
โค้งน้อง
ชิ้นเดียวนี่หมดหรือยังเนี่ย
มาแจกขนมเสร็จแล้วไปบ้านสวนเหรอ ทุกคน
บ้านสวนคือว่าตรงไหน
เดี๋ยวเราจะพาไปบ้านสวนด้วยนะ
อ๋อ
บ้านของ
บ้านสวนอยู่ข้างบ้านเองเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ บ้านสวนเป็นบ้านของพี่สาวแม่ ที่เรียกว่า ป้า ป้า น้องแม่เรียกน้าไม่ใช่เหรอ ถ้าอิสลามเขาจะเรียกว่าง้อนะทุกคน ทุกคน
ติดคอติดคอ
คายออกมาดิ
ดีนะมันมีลูกมัน
ทุกคน เหตุการณ์ไม่คาดคิด คือ ไอแต่ไม่คายทุกคนตกใจหมดเลย
หิวเวลาดูออก
ทำร้องอ่ะ อะไรยังไง
ไปด้วย
เดี๋ยวเราจะไปกันนะโอ้โหที่นั่นนะทุกคนบรรยากาศดีมากนะ
ไปด้วย
โค้กเย็นๆ
น้องหายจ้าน่ะน้องก็เคยไปน่ะ
จะไปปั่นจักรยาน
ทุกคนบ๊ายบายหน่อย ทุกคนมาเดี๋ยวก็
บ๊ายบาย
ยุยญาติเยอะค่ะ ของหวานเรานะ
ไม่ต้องเก่งขาดก็ไป
ไม่ไหว
เขาเรียกว่าอะไร
มันคือโค้กหนุ่ม
พิซซ่าประเทศไทย ถังแตกนะทุกคน นี่นะทุกคน
กินเองเฉยเลย
มาดูมาอ้าปากรอยัดปากตัวเองเฉย มาอ้าปากกำลังจะเข้าปาดเข้าไปปากตัวเอง
มันไม่ร้อนอ่ะทุกคน ไปละเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านสวนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของป้านะคะโอ้ซึ่งเป็น
ไหลไปแล้ว
อันนี้คือหลานๆเรานะคะทุกคนซึ่งเป็นพี่สาวของแม่นะคะปลูกบ้านใหม่ นะคะอันนี้คือเด็กจิ๋วอันนี้คือน้องชายค่ะ นี่คือน้องสาว
ทำไม
อันนี้คือแนน
ทำไม
นี่คือเด็กจิ๋วค่ะ
เด็กจิ๋วที่สอง
บ้านที่นี่นะคะก็คือวิวสวยมากนะคะตรงนี้จะเป็นดาดฟ้านะคะทุกคน
เรียวๆเลยนะ
นี่
วีมาแล้ว
ไม่เตรียมก่อนเลย
ไม่เตรียมเราเป็นคนเร็วๆแล้วก็ข้างล่างนะคะจะมีเป็นยอ
แล้วขอถ่าย
ทุกคนรู้จักไหมอะที่ยกป่านี่คือยายของเรานะคะ นี่คือ น้องชายอีกคนหนึ่ง
ใช่แมวโยมมาด้วย
อันนี้ค่ะบ้านของพี่ของแม่นะคะอันนี้ลูกคือลูกของแม่ลูกของพี่อันนี้คือพี่ชายเรานะคะคนนี้
ยาสีมันติดนะ มึงทุบผมกูนี่
นะคะทุกคนที่เขาเรียกว่า
คืออะไรคะ
ที่ยกปลาขึ้นมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดู ทุกคนอันนี้คือน้าชายของเรานะจะยกยอให้ดูเนี่ยค่ะยอเป็นอย่างนี้
นู่นไว้นู่นชายคลอง
เดี๋ยวดิ
ขึ้นมาแล้ว
ทุกคนนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ ทุกคนน้ำเยอะมากน้ำขึ้นเยอะมาก เนี่ยทุกคนมันจะเป็นตาข่ายอย่างนี้นะแล้วก็อะไรเนี่ยก็จะมีปลานะถ้าเกิดว่าเราได้ปลา
มีวันถวายมาดูสิ
ไม่เห็นมีปลาเลย เดี๋ยวให้น้าชายเราเป็นคนดึงมันขึ้นมานะว่าดูใน เนี่ยว่ามันจะมีกลัวตกคลอง ว่ามันจะมีปลาหรือเปล่า ฟาว นี่นะทุกคน ทุกคนไม่มีอะไรในกอไผ่เลย ฟาวค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการ เอา ยอขึ้นเหมือนเดิม เอายอขึ้นเหมือนเดิมนะทุกคน เพื่อที่จะดักปลา นี่นะ หนักมากนะทุกคนอันเนี้ย เอาขึ้นอย่างนี้นะ ยกก็ดึงเชือกนี้ลง โอเคทุกคน อันนี้คือบ้านนะ ใหญ่มาก ที่นี่บรรยากาศดีนะคะทุกคน อันนี้เพิ่งจะสร้างเสร็จนะ บรรยากาศดีมาก นี่
แมลงปอมันไม่ทำอะไร
เออ ฮะ อันนั้นคือห้องเก็บของ ใช่ไหมนิมิน ใช่ ทุกคนเราลืมพูดจบคลิป อันนี้ใหญ่แล้วเข้าห้องน้ำเรามาอยู่ที่บ้านน้าของเรานะ เราลืมพูดจบคลิปทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย